เรื่องนี้ใครที่เลี้ยงน้องหมาโดยเฉพาะพันธุ์ดุ
อืม
บางแก้วนี่ดุไหม
ดุโอ้โฮดุมากสิครับ
ดุมากใช่ไหมคุณผู้ชมคือปกติแล้วบางแก้วเท่าที่รู้มาเนี่ยมันจะไม่กัดเจ้าของอยู่คนเดียวนะครับนอกนั้นกัดหมดเลยถึงแม้ว่าจะเคยให้ข้าวให้น้ำแต่เหตุการณ์นี้ขนาดเป็นเจ้าของวันดีคืนร้ายมันกัดจนแขนเหวอะแล้วตัวคุณป้าเจ้าของต้องหนีขึ้นไปอยู่บนโต๊ะ
เออ ครับ ครับ
ไม่กล้าลงมาเพราะว่าบางแก้วมันนอนเฝ้าอยู่ข้างล่าง
เออ
แล้วต้องเรียกกู้ภัยให้มาช่วยจัดการครับ ยังขู่ฟ่อๆอยู่เลยอ่ะคุณผู้ชมแต่คือนี่คือสัญชาตญาณของบางแก้ว
เออ ครับ
นะครับบางแก้วเนี่ยต้องดุอันนี้ถูกต้องแล้วเพียงแต่ว่าดุเกินไปเหตุการณ์นี้ป้าเจ้าของนี่ตอนนี้นั่งตัวสั่นเลยกลัวเลยนะครับจนต้องเรียกกู้ภัยกับปศุสัตว์ของนครหลวงอยุธยาเนี่ยมาช่วยยิงยาสลบนะครับคุณป้าเจ้าของอายุ69
เออ ใช่ ยังไม่รอดเลยอะ
ปีก็เล่าให้ฟังบอกว่าเอาข้าว ไปให้บางแก้วกินนะครับแล้วไปดึงโซ่ที่ผูกไว้ไม่ได้ดึงแรงนะปรากฏว่าจังหวะที่ดึงโซ่ปุ๊บมันพุ่งมาเลยพุ่งมากัดขย่ำแขนจนเลือดไหลเลยนะครับตอนนั้นก็ทำอะไรไม่ถูกด้วยความตกใจหนีตายปีนไปอยู่บนโต๊ะหน้าบ้านครับ
ต้องขึ้นไปอยู่บนโต๊ะ
เออเพราะว่ามันกระโดดขึ้นโต๊ะเก่ง
เหรอแล้วป้าก็ แล้วมันขึ้นตามป้าไหม
ก็ตะกี้เนี่ยก็เกือบจะกระโดดขึ้นเพราะมันเป็นหมาแข็งแรงมากกระโดด
เหรอแล้วป้า แผลเก่าโดนที่ไหน
นี่
ที่เดียวกันเลยเหรออ๋อ
ที่พันไว้
เหรออ๋อ
ก็ถ้าเกิดเมื่อกี้เปิดภาพมาตอนที่คุณป้าอยู่บนโต๊ะก็อาจจะเกิดคำถามว่าเฮ้ยโต๊ะแค่นี้มันไม่ตามขึ้นมากัดเหรอ
ครับ เออ
หมาถูกล่ามโซ่อยู่นะครับก็เลยมากัดไม่ได้
โอ้โฮ เนี่ยถ้าไม่ล่ามโซ่คงกระโดดตามขึ้นมาแล้วเนี่ย
จริงๆการล่ามโซ่นี่แสดงว่าดุพอสมควรถูกไหมแต่ป้าเจ้าของหมานะครับบอกว่าเลี้ยงมันมาตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยแล้วตอนตัวเล็กมันน่ารักมาก
ครับ ครับ
ตอนนั้นไม่ดุไม่กัดใครแต่พอมันโตขึ้นไงมันก็กัดและที่ผ่านมาเนี่ยกัดป้าไป2 ครั้งแล้วด้วยนะครับคุณผู้ชมครับมาครั้งนี้เนี่ยหนักกว่าครั้งแรกด้วยถามว่าสงสารก็สงสารนะเพราะเลี้ยงเห็นมันมาตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับแต่ตอนนี้ก็กลัวตัวเองเหมือนกันว่าเดี๋ยวจะโดนหมากัดตายเพราะฉะนั้นอยากให้ย้ายน้องหมาออกไปอยู่ที่อื่นนะครับซึ่งปศุสัตว์อำเภอนครหลวงเนี่ย
เออ ครับ
หลังจากที่ยิงยาสลบแล้วก็ส่งต่อที่ศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดนะครับคุณผู้ชมแล้วเบื้องต้นคาดว่าหมาเกิดความเครียด
อืม
เนื่องจากว่าอาจจะเป็นช่วงของการติดสัตว์อะไรด้วยนะครับพอไปโดนอะไรนิดหน่อยอย่างเงี้ยมันก็พุ่งกัดโดยที่ไม่สนใจเลยว่าใครเป็นใครแล้วพอพูดถึงเรื่องของสุนัขพันธุ์บางแก้วแล้วเอาอีกสักเคสหนึ่ง
ครับ เออ ครับ
อันเนี้ยก็ดุไม่แพ้กัน
ใช่เป็น
เพราะว่าคือเจ้าของมันกับเขาไปทำอะไรนะ
<chuckles> คือเขาเอื้อมหยิบยาดมไง
แล้วเกี่ยวอะไรกับหมา
แล้วไปโดนคือผ่านน้องหมาน้องหมาอาจจะตกใจหรือเปล่าขย้ำหน้าเลยนะครับ
จริงเหรอ โอ้ย
ขย้ำหน้าขย้ำคางขย้ำตัวน่ะหนักมากครับคุณผู้ชมเนี่ยตามสภาพเลยกู้ภัยต้องรีบปฐมพยาบาลเลยนะครับก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีครับ
อุ้ย
ก็คือ หมาเนี่ยนอนไปแล้วเราพยายามจะเอื้อมหยิบของใช่ไหมพี่
ประมาณนั้นใช่ครับ
แล้วเอาไงพี่จะเลี้ยงต่อไหม หมาพี่อ่ะ
แม่ไม่กลับมาเลยเอาไว้ก่อน
อ๋อ อายุประมาณเท่าไหร่พี่หมา
ปีหน้ามีนา6 ขวบ31ครับพี่
6 ขวบตัวผู้
โอ้ยดุมากเลยนะเนี่ย
เออ คือแบบเฉียดนิดเดียวก็ไม่ได้เลย
นั่นน่ะสิคือไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวจะถามให้อีกทีหนึ่งคุณผู้ชม
ครับ
แต่คาดว่าตอนที่เอื้อมไปหยิบเนี่ยน้องหมาตกใจ หรืออาจจะไปแบบเหยียบโดนหางเขาหรือเปล่า
เอออาจจะไปโดนตัวอะไรไหม
เลยทำให้เขากระโดดกลับขึ้นมาแบบนี้เลย
เออหรือว่ามันมีความเครียดเหมือนหมาตัวเมื่อกี้มีความเครียดปุ๊บพอเจ้าของมาใกล้ปุ๊บทีนี้ไม่สนอะไรแล้วก็เลยกัดเลยนะครับต้องระวัง
อืม ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ